สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว KEEWAY เปิดตัว CRUISER วี สามศูนย์สอง ซี KEEWAY นะครับผมแบรนด์สัญชาติจีนของ คิว เจ Motor ได้เปิดรุ่นเรือธง KEEWAY วี สามศูนย์สอง ซี ซึ่งเป็นคู่แข่งท้าชนกับ Royal Enfield Meteor สามห้าศูนย์ และ Honda Rebel KEEWAY นะครับได้ทำตลาดในบ้านเรา แต่ว่าทำตลาดได้ไม่ดีมากนักนะครับผมเนื่องจากตัวรถเนี่ยไม่ค่อยตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานในประเทศไทยเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะกระแสรถสปอร์ตหรือ Naked Bike มาแรงพอสมควรเลยครับทำให้ผู้ใช้มอไซค์นะครับในไทยหันไปใช้แบรนด์ใหญ่ โฟร์ King อย่าง Yamaha Honda Suzuki และ Kawasaki กันเป็นสัดส่วนใหญ่ครับ แต่แบรนด์จีนนี้ก็โด่งดังในสหราชอาณาจักรนะครับผม และรุ่นที่ขายดีที่สุดคือ KEEWAY Superlight หนึ่งสองห้า แอล ที ดี ห้าสิบห้า ผู้ใช้ฝั่งยุโรปนะครับผมยังกล่าวอีกว่าถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมหากใครกำลังมองหารถ cruiser ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Harley Davidson นะครับผมล่าสุดนะครับผม KEEWAY ก็ได้ออกมาเปิดตัว ต้องบอกว่าโมเดลนี้น่าจับตามองมากเลยครับผมกับโมเดล KEEWAY วี สามศูนย์สอง ซี ที่มาในรูปแบบของ Bobber Cruiser นะครับมีการออกแบบสุดจะพรีเมียมคล้ายคลึงกับ Harley Davidson Sportster S เลยทีเดียวครับ ที่มีตัวถังหนาสีดำด้าน รูปทรงดูโฉบเฉี่ยวนะครับผมล้อใหญ่นะครับบึกบึน เครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนามาจาก เอ็น ที เอ็กซ์ สามร้อย นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สอง สูบนะครับผมขนาด สองร้อยเก้าสิบหก ซีซี นะครับผมมีแรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที torque หรือแรงบิดเนี่ยทำได้ที่ ยี่สิบหก นิวตันเมตรนะครับที่รอบ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีโช้คหน้านะครับผมมาในแบบ Upside Down นะครับระบบไฟมาเป็น แอล อี ดี รอบคันนะครับผมระบบเบรกเนี่ยมี เอ บี เอส ทั้งหน้าหลังเลยครับเรือนไมล์เนี่ยเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับผมรูปแบบจอสีเต็มรูปแบบนะครับถังน้ำมันขนาด สิบสามจุดห้า ลิตร ถึงแม้ว่ายังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับผมแต่มีข่าวลือมาว่าจะมีการวางจำหน่ายนะครับผมฝั่งยุโรปและอินเดียหวังตีหัวเมืองใหญ่ๆนะครับผมอย่าง Royal Enfield Meteor และ Hunter สามร้อยสิบ นั่นเองนะครับซึ่งราคาของ KEEWAY วี สามศูนย์สอง ซี เนี่ยคาดว่านะครับราคาจะอยู่ที่ สี่พัน ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับผมหรือราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวเลือกที่เรียกว่าใกล้เคียงกับ Royal Enfield เลยก็ว่าได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแมนไอรายงาน